จะได้ราคาแล้วเจนนี่
โอ้
วันนั้นตี 5ที่ออกจากบ้านเจนนี่
จ้ะ
มีลูกค้าติดต่อมาหาพี่
โอ้
ให้ไปไลน์เยอะมาก
อุ้ย ดีจังเลย
จริง อันนี้อยากขอบคุณมาก
ถ้าอย่างนั้นขอมกราคมขอหนึ่งคิวเทศกาลเจนนี่เชียร์ได้ปะ
หลังจากนั้นงานปังมาก
เฮ้ย
หนึ่งวันเต็มๆหนึ่งวันเต็มๆที่เป็นเทศกาลเจนนี่เชียร์ลูกค้าที่ต้องการแค่เราเจอกันเลยหนึ่งวัน
เฮ้ย จริงเหรอ มีงานรับพิพัฒน์อีกไหม
ไม่ได้
งานรับพิพัฒน์อีกแล้วนะ
มีได้
นะ
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาแก้วคอลลาเจนให้เขานะถ้าให้เขาเอาแก้วมาเองน่ากลัวมาก
เออ ของเขากินเก๊กฮวยเออ
เก๊กฮวยเขาน่ากลัวมาก
โอเค
มาโอ้ยวันนี้อยากมาขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่าคือเชื่อว่าทุกแบรนด์ตั้งใจมาตั้งใจทำราคาดีๆ
ค่ะ
แต่ว่าราคาวันนี้มันสำหรับเจนนี่จริงๆ แม้กระทั่งเมื่อวานพี่ไลฟ์ของพี่เองยังมีคนมาถามหาอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะได้คอลลาเจนราคาเจนนี่
ว้าว
และยังไงการ์ตูน
และไม่เคยได้เลยนะคะ ตั้งแต่เรามาไลฟ์กับเจนนี่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วลูกค้าไปทวงถามว่าอยากได้ราคาขอราคาเจนนี่อีกนะคะ
โอ
ไม่มีเล้ยจนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
ค่ะ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รอราคาดีๆนะคะ
ค่ะ
กับโปรดีๆของเจนนี่อยู่ก็วันนี้ถ้าเจอราคาแล้วกดได้เลย
งั้นขอแจ้งกติกาก่อน
ได้ว่า
วันนี้ทุกๆออเดอร์ที่มีมูลค่า100 บาทขึ้นไปนำไปเสร็จไปใส่ในลิงก์โปรไฟล์หน้าเจนนี่ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วคืนนี้เที่ยงคืนมีคนได้บ้านหนึ่งหลังนะคะกติกาข้อที่2พวกพี่กีตาร์กันแล้วแต่หนูมีเวลาให้10 นาทีพร้อมไหมคะ
โอเคได้
ถ้าพร้อมแล้ว10 นาที
อ่ะตัวนี้นะคะคือคืนนี้คุณจะเจอกับกองทัพคอลลาเจนนิดนึงเพราะมันจะติดกันเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคือก็ขอเสนอแล้วกันว่าตัวคอลลาเจนตัวนี้ของชาเม่เนี่ยค่ะถ้าใครได้เคยเห็นเนี่ยเราขายกันมามากกว่า10
ใช่ค่ะ
ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
และตัวนี้เราไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยชื่อว่าชาเม่ตัวนี้นะคะของนี้นะเจนนี่นะชื่อว่าชาเม่ตัว10,000 มิลลิกรัมนะคะเป็นสูตรสำหรับใครที่ต้องการความเปิดไฟให้ผิวสว่างกระจ่างแลดูสดใส
ว้าว
นะคะมีสารสกัด24 ชนิดมีฮาลาลด้วยฉะนั้นพี่น้องมุสลิมกินได้แน่นอนราคาและกันการ์ตูน
เป็นคอลลาเจนที่เน้นงานผิวนะคะถ้าสำหรับใครที่อยากจะดูแลในเรื่องของริ้วๆต่างๆนะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่มีคนกดไม่ทันเพราะว่ากล่องใหญ่เนี่ยหมดนะคะ
ค่ะ กล่องใหญ่1 กล่อง30 ซอง
หมดเยอะมากนะคะคือทานได้1
เดี๋ยวนะ
เดือนค่ะได้ค่ะได้ค่ะน้ำเย็นก็ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
จริงๆแล้วเราทำราคามาให้เนี่ย
ป้าน้อยน้ำเย็นแก้ว
เราทำราคามา590 จาก 1,470
ใช่ค่ะ ใช่
เหลือ590คือได้กล่องใหญ่ไปเลย
ลูกค้าได้แค่518
เธอ
บาท
518
518 บาท
ว้าย
รอด
เมื่อกี้จะบอกว่ามีได้ 400 กว่าบาทด้วยนะ
อันนี้หมายถึงมีคูปองเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
มี470ด้วยนะใครได้ราคาถูกกว่านี้พิมพ์มาหน่อยค่ะ
ก็คือจะได้เซตกล่องใหญ่นี้ไปเลยนะคะก็คือทานได้1 เดือนต่อเนื่องเพื่อผิวกระจ่างใสผิวสวยเลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ากล่องใหญ่หมดนะคะเราจะส่งอย่างนี้ไปให้นะคะเป็นกล่องเล็กนะคะ6 กล่อง30 ซอง5 กล่อง30 ซองเช่นกันค่ะ
พูดง่ายๆจริงๆแล้วมันคือไซส์กล่องใหญ่นั่นแหละ30 ซองในราคานี้นะคะตกแล้วซองละ10 กว่าบาทถ้าคุณไปซื้อข้างนอกซองละ49 บาทแน่นอนและปีที่แล้วการ์ตูนจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยอดขายเฉพาะคอลลาเจนของชาเม่กี่ล้านซอง
โอ้ เกิน20 ล้านซองต่อปี
ว้า
และดูผิวสิ
ดูผิวพี่สองคนสิกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริง ไม่ไหวแล้วเหรอ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีขอมอนะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วได้เป็นกล่องใหญ่ ถ้ากล่องใหญ่หมดมันจะส่งกล่องเล็กเป็น 5 กล่องแบบนี้เหมือนครั้งที่แล้วเลยราคาดีกว่าครั้งที่แล้วอีกเพราะมีคูปองจาก
ใช่ค่ะ
TikTok ค่ะ
ว้าวเลิศเลิศเลิศ
อร่อยมากค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตัวนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ คือไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วก็คือหอมหวานอร่อยมากนะคะ
นี่
แล้วไม่มีน้ำตาลอร่อยมากนี่อร่อยไหม
นี่เขาบอกว่า
ขอสัมภาษณ์ผู้ดื่มจริงค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆ
ชาเม่ทานติดต่อกันมา 3 เดือนแล้วผิวเนียนขึ้นจริง อันนี้เป็นคอมเมนต์จากหน้า TikTok ของหน้าไลฟ์นะคะ กินดีจริงซื้อกิน
ค่ะ
510 บาท กินแล้วรู้สึกผิวใสนะคะ อันนี้คือแล้วอันนี้เป็นคอมเมนต์เขานะดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะดิฉันไม่ได้พูดเอง
ตุนไป 3กล่องใหญ่แล้วค่ะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้กี่ซองคะ
ได้ 30 ซองค่ะได้
30 ซองเลยค่ะคือทานต่อเนื่องได้1
30 ซอง
เดือนเลยนะคะทานวันละแค่1 ซองเพียงพอนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะบูสต์ผิวในช่วงนี้ก็สามารถทานได้ถึง2 ซองได้เลยในต่อวันค่ะไม่เป็นอันตราย
ได้เลย
ถูกต้องถูกต้องจริงๆตัวนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะเพราะว่าเราขายกันมามากกว่า
ใดๆนะคะ
10 ปีแล้วนะคะ
มีฮาลาลทุกตัวนะคะ
ถูกถูกถูกมาต่อที่ตัวไหนกันบ้างเอาตัวคริสตัลคอลลาเจนไหม
เต้นเมื่อกี้น่าจะเหนื่อยน่าจะปวดละปวด
เมื่อกี้เหนื่อยมาก
ตัวนี้
หลังปวดหลัง
กระโดดเยอะกระโดดเยอะยุบเยอะข้อ
ตัว โอเค
ต่างๆนะคะ
มาแล้วเปล่า
อีกตะกร้า
ตัวนี้
ถ้าไม่พูดไมค์จะได้ยินไหมอะทอ
เชิญ เขาว่าเธอพูดใหม่ดิ
เพราะเสียงเขาเบาเหรอ
เขาถือให้ เขาถือให้
คือตัวที่เราปักตะกร้าอยู่นะคะตัวที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นตัวดูแลในเรื่องของกระดูกข้อต่อนะคะแล้วก็ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าสามารถเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในข้อต่อได้นะคะถ้าใครที่อยากจะดูแลบำรุงผิวด้วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะแนะนำเป็นตะกร้านี้เลยสามารถทานได้ตั้งแต่30 บวกยิ่งแนะนำนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ และตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เรามีการเอาไปทดสอบกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะเป็นตัวที่เราเอาคอลลาเจนซองนี้ที่การ์ตูนชงเลยไปทดสอบกับกระดูกอ่อนเลยนะคะแล้วผลที่ออกมาอันนี้คือตาม
ใช่
paper วิจัยนะก็คือปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ข้อแรกแล้วก็สำหรับนะคะความยืดความหยุ่นนะคะหรือว่าความลื่นๆที่บริเวณตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้อย่างเงี้ยมันออกมาแล้วว่ามากกว่า
อ่ะ
70% ทำได้จริงๆฉะนั้นแล้วคุณสบายใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนการ์ตูน
ค่ะ
ชงกับอะไรก็ได้ถูกไหมคะ
ขอไมค์หน่อยได้ไหม
มีฮาลาลทุกตัวเขาถือให้เธออยู่นี่ไงลูก
โอเค อ๋อเหรอโอเคค่ะก็คือถ้าใครแบบโดยสรุปเลยนะคะถ้าใครที่อยากได้คอลลาเจนเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะเรื่องริ้วต่างๆเรื่องการเปิดไฟให้ผิวเนี่ยไปที่ตะกร้าหนึ่งเลยคือคอลลาเจนกล่องสีชมพูนี้นะคะ30 ซองทานได้1 เดือนนะคะ
ใช่
ยังมีผักผลไม้วิตามินสำคัญอีก24 ชนิด
กล่องใหญ่แบบนี้เลยนะ
นะคะมี Q10 มี sea buckthorn นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้งานผิวนะผิวแบบเรียบลื่นกระจ่างใสแล้วไปตะกร้านี้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะได้เรื่องนี้เลยเรื่องกระดูกข้อต่อน้ำหล่อเลี้ยงนะคะไปตะกร้านี้เลยค่ะ
ใช่ ถูก ให้ดูแล้วกันว่าความมันจะค่อยๆใส
บอสคะบอสคะ
ใช่มันจะค่อยๆใสขึ้นนะคะตัวนี้โปรตีนสูงมาก
ขึ้นเห็นไหมคะมันค่อยๆใสขึ้น
มีคนบอกว่าลองทานเดือนหนึ่งผิวจึ้งมาก
ผิวจึ้งมาก
ว้าว
เลิศ
ขอบคุณมากค่ะ
นะ อันนี้คือไม่ต้องพูดกันเยอะเพราะว่า2ตัวนี้เป็น2ตัวที่ขายกันมานานมากๆแล้วโดยเฉพาะสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคิดดูแล้วกันว่าลูกค้าประจำเยอะขนาดไหนแล้วก็การซื้อซ้ำขนาดไหนครั้งที่แล้วที่เรามาเทศกาลเจนนี่ครั้งแรกร้านแตกภายในเวลาไม่ถึง1นาที
ใช่ค่ะ 1 นาที
รางวัลการันตีแบบเยอะมากๆสำหรับตัวนี้นะคะสูตรนี้
ถูก ใช่แล้วจะบอกว่าเราทำอย่างนั้นจริงๆคือไม่ขายราคานี้นอกไลฟ์ก็คือไม่ขายจริงๆนะคะไม่เคยขายเลย
จริงๆ
คือเฉลี่ยตกซองละไม่กี่บาทเองเพราะว่าทานได้1 เดือนนะคะกล่องใหญ่อย่างนี้เลย
ถูก ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเท่าไหร่นะ17 บาท
โอ้โห
17 บาทอันนี้ถ้าคู่ค้าอื่นได้ยินแล้วอาจจะเคืองกันได้ก็ขออภัยด้วยขอให้นี่คือได้เอามาพูดได้
แค่วันนี้วันเดียวนะคะขออภัย
ถูกค่ะ ไม่ใช่แค่วันนี้เดียวครั้งนี้ครั้งเดียวไลน์นี้ไลน์เดียวได้ซ้ำนะคะอันนี้คือตะกร้า1และตะกร้า2ย้ำค่ะตะกร้า1คือเกี่ยวกับข้อกระดูกตะกร้า2คือเกี่ยวกับงานผิวสว่างกระจ่างเหมือนเสมือนเปิดไฟให้กับเรา
ใช่ค่ะ โอเคเผื่อลูกค้าจะสามารถที่จะกดไปทีเดียวเลยดีไหมคะก็
ยินดีค่ะ
จะแนะนำเป็นตัวนี้ด้วยเลยนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาแนะนำตัวนี้คือวิตามินเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเรื่องการที่ดูแลเรื่องริ้วต่างๆหรือว่าคนที่เป็น มีความแบบอยากจะให้หน้ากระจ่างใสนะคะลดเม็ดสีเมลานินจากผิวได้นะคะคือเป็นวิตามินทานวันละ2เม็ดคู่กับคอลลาเจนได้เลยหรือจะเอาไปทานเดี่ยวก็ได้นะคะคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต้องตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีคนถามว่า กินแล้วเนี่ยมันจะตุ๊ตุ๊ขึ้นไหมไม่มีทางค่ะเพราะว่าอันนี้
ไม่มีน้ำตาลนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ขอมอแล้วก็ตัวนี้0แคลเลยค่ะสำหรับตัววิตามินฝ้ากระตัวนี้มี30
ใช่ค่ะ
เม็ดนะคะย้ำนะปกติอย่างตัวนี้มีกลูตาตัวนี้มีตัวตั้งต้น
เป็นสารตั้งต้นกลูต้าด้วยนะคะมี 3L
ตัวคลอดบุตรตัวคลอดกลูต้าออกมาอีกทีหนึ่งมี 3L L-cysteine L-glutamine L-glycine ไม่ต้องจำชื่อก็ได้แต่3ตัวนี้มันทำให้ก่อเกิดเป็นพันธะเป็นกลูต้ามาจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะแบบเรื่องงานผิวเพิ่มเนาะก็แนะนำว่าทานคู่กับคอลลาเจนไปเลยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนค่ะ
ฉะนั้นแล้วตัวนี้ ค่ะ แน่นอนนะคะตอนนี้ราคาก็คือ30 เม็ดนี่เหลือเท่าไหร่การ์ตูน
237 บาทค่ะ
ฮะจริงเหรอ
237เจนนี่คิดดูว่าปกติพวกพี่ขายกันอะกระปุกละ
เดี๋ยวนะ 690
690
690อย่างมากเลยนะ
เต็มที่เวลามีโปรก็แบบ49เลย
ใช่400 กว่าบาทแค่นั้นอันนี้200จริงๆแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
290 แต่ตอนนี้มีคนกดได้237
เราให้ราคาดี
บาทค่ะ
ว้าว
237 บาทจริงๆค่ะ
ถ้าเฉพาะวิตามินตัวนี้นะคะจะแนะนำว่าถ้าจะทานให้แบบถึงโดสของเขาจะต้องทานวันละ2เม็ดถ้าใครที่อยากจะแบบในเรื่องของดูแลตัวเองจริงๆในเรื่องของฝ้ากระก็แนะนำให้กด2กระปุกไปเลยเพราะจะทานได้1 เดือนค่ะ
ค่ะ มีคนบอกว่า วันนี้การ์ตูนมาว่ะต้องมาสิคะเต้นจนหอบเลยค่ะเสียพลังงานหิวน้ำมากเลยค่ะตอนนี้
ไม่ อันนี้ก็
เหงื่อแตกไปหมดแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้
jet lag เหมือนกัน
ถู
อัน
ก
นี้มาจากลอนดอน
ให้นม
อุ้ย ถ้าเจ็ตแลก
อาจจะยังก่อนนะคะให้นมอาจจะยังก่อน
ให้นมไม่แนะนำเลยนะคะไม่แนะนำเลยค่ะ
แนะนำให้ไปกินให้นมแนะนำให้กินวิตามินซีของชาเม่นะคะให้กินวิตามินซีได้แต่ว่าตัวอื่นไว้ก่อน
ค่ะแต่วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะวันนี้ไม่ได้เอามา
ถูกมีคนบอกว่าวันก่อนเพิ่งเสียตังค์ไปวันนี้เสียตังค์ให้ชาเม่อีกแล้วค่ะ
เลิ
เลิศมากนะค
ศ
เลิศมาก ฉะนั้นแล้วงานผิวไปแล้วงานกระดูกไปแล้ว เอาตัวสุดท้ายไหมการ์ตูน
โอเค ขอสรุปตัวสุดท้ายเผื่อว่าถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจของชาเม่เผื่อจะได้กดไปทีเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นคอลลาเจนสูตรใหม่ของเรานะคะ
ค่ะ
ขอกล่องหน่อยนะคะ
เป็นตัวคอลลาเจน
ตัวนี้เป็นคอลลาเจนสูตรใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยนะคะ คือเป็นคอลลาเจนสูตรนอนหลับค่ะ
ขอโทษนะคะ ใช่
สูตรเพื่อการนอนหลับผ่อนคลายคลายเครียดโดยเฉพาะเลยมี pharma GABA นะคะ
ถูกนะคะ มีฟาร์มากาบ้าจากญี่ปุ่น
เรามีแมกนีเซียมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เขานอกจากจะเป็นคอลลาเจนเรื่องผิวแล้วเขายังช่วยในเรื่องของการนอนหลับผ่อนคลาย และทำให้หลับลึกผิวสวยได้อีกด้วยค่ะ ตัวนี้ชื่อออโรรา Night Shot เพราะอะไร เพราะว่าตื่นมาแล้วผิวสวยเหมือนแบบเจ้าหญิงออโรรา
แล้วจริงๆมันมีงานวิจัยแล้วนะว่าการที่ใส่สารสกัดเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น pharma GABA หรือนะคะใครที่ชอบกินอะไรที่เป็นเมลาโทนินนะบางคนกินแบบไม่กินก็ไม่นอน
ค่ะ
กินแล้วหลับก็จริงแต่ว่าตื่นมาแล้วเบลอๆงงๆเหมือนแบบเกิดอาการ addict อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไม่กินไม่ได้ ตัวนี้จะมี tart cherry ที่ทำหน้าที่เสมือนแต่ไม่ใช่เมลาโทนินนะคะ อันเนี้ยถ้าไปซื้อเมืองนอกอะกระปุกหนึ่ง800-930 เม็ดแต่อันนี้1ซองมีครบหมดที่เราบอกให้เมื่อกี้ และที่สำคัญนะใครใส่สมาร์ทวอชคุณดูตัว REM คุณดูคำว่า REM คืออะไร
หลับลึกค่ะ
มันคือการหลับลึก แล้วก็คุณดูได้เลยว่าคุณภาพการนอนหลับคุณอะมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ให้พิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะว่าสำหรับเชียร์ happy มากๆนะคะไว้ระวังระวังระวัง
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
คือเขาจะชงเป็นช็อตแบบนี้นะคะ คือสามารถชงเป็นช็อตคือน้ำน้อยมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าไม่รบกวนการเข้าห้องน้ำในก่อนนอนนะคะ คือเราคิดมาแล้วว่าการนอนที่หลับลึกจริงๆ
ค่ะ
คือไม่ควรตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยทำให้ผ่อนคลายนะคะ คลายเครียดและหลับลึกตื่นมาผิวสวยค่ะ
คอลลาเจนไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ
จะเป็นสีแบบนี้นะคะ คือสีแบบลาเวนเดอร์เลย แล้วแบบกลิ่นแบบหอมอร่อย ไม่กล้าให้เจนนี่กินตอนนี้ เพราะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงไลฟ์ในวันนี้นะคะ
มันจะเคลิ้มๆมันจะรู้สึกอยากนอนนะคะ มันจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะอุ้ยการ์ตูนตอนนี้ตะกร้าของคอลลาเจนไซส์30ฮอตมาก
ใช่ไหม
ฮอตมากฮอตมากฮอต500แล้วการ์ตูนฮอต500แล้ว
อัน
โอ้ยว้า
นี้ก็ไม่กล้ากิน
วจะ15 ล้านแล้วพวกเรา
<laughs> เย้ขอบคุณค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือกลับมาที่ตัวคอลลาเจนนอนหลับตัวนี้นะคะสำหรับเชียร์นะ ใครที่กิน1กล่องมี6ซอง วันนี้ตะกร้านี้มาพร้อมกันเลย12ซองก็คือ2กล่อง จะบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้มันเหมาะกับการกินเพื่อนอนหลับไม่รบกวนการเข้าห้องน้ำแล้วก็สำหรับเชียร์นะ ยิ่งนอนน้อยชั่วโมงแต่เราต้องการคุณภาพนะคะ เหมาะกับเจนนี่และบูมมากในตอนนี้ คือการนอนเนี่ยจริงๆแล้วบางคนนอนเยอะชั่วโมงแต่ตื่นมาทำไมยังหาวนั่นคือการนอนมันคุณภาพ
15 ล้านกับชา
มันไม่เหมือนกัน
ว้าว
แม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามากับ2กล่องนี้นะคะ จากปกติ
ใช่
588 เหลือเท่าไหร่คะการ์ตูน
วันนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือ287 บาท
2 กล่อง
287
ได้ไป 2 กล่องนะ
สองกล่อง
ตก
ใช่ค่ะ
คะทานเกือบครึ่งเดือน
กล่องละ 140 บาท เท่านั้นเลยนะคะเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีสุดท้ายค่ะ
เลยจ๋า 2 นาทีสุดท้ายค่ะการ์ตูน
โอเค โอเค
ได้
ก็ถ้าใคร สรุปนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเน้นเรื่องงานผิวผิวสวยนะคะ แนะนำตะกร้าหนึ่งนะคะ จะกดคู่ไปกับตัววิตามินเม็ดก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะแบบว่าให้ผิวแบบจึ้งๆ
ค่ะ
แบบมีคนทักเลยว่าไปทำอะไรมานะคะ ผิวจะแบบเรียบเนียนแล้วก็รู้สึกลื่นขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหมองนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็สำหรับตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนสูตรนอนหลับนะคะ เป็นตะกร้า3แล้วก็ผ่อนคลายคลายเครียดค่ะ ส่วนตะกร้า ตะกร้าไหนนะ <laughs> ตะกร้า 2ตะกร้า2คือเป็นคริสตัลคอลลาเจนนะคะ
ตะกร้าคริสตัล
เป็นคอลลาเจนบำรุงข้อต่อกระดูกค่ะ
จริงๆมันคือตะกร้าหนึ่งนะตูนที่มันกดเข้ามา
เอาเรามันสลับตะกร้าหมดแล้วใช่ไหม
มันสลับตอนนี้มันสลับปากกันมั่วไปหมดแล้วนะคะ
อ่ะช่วยสรุปช่วยสรุปช่วยสรุป
วันนี้เธอมา top form เป็นตัวอัลฟามากเขารู้สึกภูมิใจในตัวเธอนะคะ ต่อขอขยี้ตัวนี้แล้วกันเพราะเชียร์ว่าตัวนี้ไซส์32เนี่ยเป็นตัวที่มันไม่ได้ราคานี้นอกจากไลฟ์เจนนี่จริงๆอยากจะมาขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็คืออยากจะมาให้ราคาที่รู้จักกันนะคะซึ่งตกต่อซอง10ประมาณ17 บาทเนี่ยคุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่ๆเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะคุณไปเจอข้างนอกซองละ49 บาทวันนี้เหมือนคุณซื้อในราคาในไลฟ์เนี่ย1ซองคุณได้เท่ากับในราคาในไลฟ์3ซองได้กับข้างนอก1ซองถูกกว่า3เท่านะคะถูกกว่าเกินครึ่ง
แต่ต้องเป็นไลฟ์เจนี่เท่านั้นนะในตอนนี้นะทุกคนเพราะเวลาแบบจบไลฟ์เจนี่ไปเนี่ยจะมีแบบคุณลูกค้าไปตามหาแบบงองแงว่าไม่ทันไม่ทันนะคะขอโปรเจนี่อีกอะค่ะแนะนำว่ากดในไลฟ์นี้เลยนะคะ
เท่านั้น ถูก
เป็นแบบว่า
นะคะ
support พวกเราแล้วก็น้องๆด้วยนะคะ
ใช่ขอบคุณมากๆอยากจะขอบคุณน้องจริงๆฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาตัวเนี้ย
น่ารักมากแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนด้วยครั้งที่แล้วคือแบบแทบไม่มีการยกเลิกออเดอร์เลย
ใช่ โอ้
อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ใช่ ของพี่ ยกเลิกออเดอร์น้อยมาก
ใช่แบบแทบไม่มีเลยแทบไม่มี
แทบไม่มีเลย
ฟังนะ
เลยค่ะ
ราคานี้ใครจะกล้ายก จริง
ใช่มีแต่แบบลูกค้ามาบอกขอเพิ่ม
ถูกฉะนั้นแล้วถ้าเอา2ตะกร้าที่เป็นทีเด็ดสำหรับวันของเชียร์ในวันนี้นะคะ1เอางานผิวสว่างกระจ่างแล้วก็คุณเอาไป1กล่องคุณกลับมาเจอกันแน่ๆเพราะว่ามีคนบอกว่าตั้งแต่เจอกันของเจนนี่ยังไม่ถึงเดือนกลับมาซื้อเป็นรอบที่5แล้วแล้วกลับมาซื้อหลายตัวมากๆอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆนะคะคือตัวนี้เพราะว่าวันนี้ได้ถึง2กล่องและกล่องหนึ่งเนี่ยตกแล้วประมาณแค่140
กลับมาตุนกันแล้ว
บาท140 บาทกับ6ซองนี้คือ20 กว่าบาทเท่านั้นเองถ้าปกติคุณซื้อข้างนอกก็แน่นอนเราขายปลีกอยู่เช่นกันนะคะชาเม่ขายทั่วประเทศร้านยาห้างร้านร้านสะดวกซื้อมีหมดแต่วันนี้เราเอาไซส์ใหญ่เอาไซส์ที่คุ้มกว่ามาให้ฉะนั้นแล้วอันเนี้ยเหลือกล่องละ140ตกต่อซองคือ20 บาทไม่ถึงแล้วคุณคิดดูว่าสารสกัดเป็น10ชนิดถ้าคุณต้องไปซื้ออะไรที่คลายเครียด1อย่างนะมีทั้งเรื่องของอะไรเรื่องของภูมิคุ้มกันมีเรื่องของการนอนหลับมีเรื่องของการแบบคอลลาเจนอีกเนี่ยคุณเจอไป10ชนิดอะถ้าคุณเอาแค่ชนิดละ5บาทอะหรือชนิดละ10 บาทอะซองนึงเป็นร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนฉันต้องซื้อ L-theanine จากญี่ปุ่นซื้อทาร์เชอรี่จากอเมริกา
และแมกนีเซียมจริงๆก็แพงมากด้วยแต่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ
ซื้อแมกนีเซียมจากอังกฤษ คุณคิดดูว่าซื้อแยกกินได้ไหมกินได้แต่ถ้าตกต่ออัน10 บาท20 บาท10อัน20 บาทวันนี้คุณรวมกันมาอยู่ในนี้เป็น10ชนิดในราคา20 บาทเท่านั้นและมีฮาลาลน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีนะคะ
ใช่ทานก่อนนอนได้เลยค่ะเป็นคอลลาเจนชนิดเพื่อการก่อนนอนโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถูก ถูก
ส่วนตะกร้า2นะคะคือเป็นจะได้กล่องนี้เมื่อกี้ลืมเอามาโชว์
การ์ตูนเรียกเป็นตะกร้า 2 ไม่ได้แล้วมันตะกร้ามันถัดไปมันถัดไปลูก
คือกล่องนี้เอาเลื่อนแล้วเหรอมันเลื่อนใช่ไหมคะ โอเคเป็นตัวกระดูกโอเค
ครับผมขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆากเรียบร้อยเรียบร้อย
ได้ค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณจริง ๆ
น่ารักเนาะ
เป็นกำลังใจให้มากๆ เป็นกำลังใจให้มากๆ
โอ้พี่เหมือนมาแล้วหนูได้พักอะนั่งฟังเพลินเลยทีนี้โอเคขอบคุณ
มีอะไรอยากกล่าวไหมคะ
อยากจะบอกว่าขอบคุณชาเม่มากๆที่มาร่วมเทศกาลอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยินดีต้อนรับ
จริงๆ
12.12 นะคะ
ยินดีมากๆ ยินดีมากๆ ถ้ามีเทศกาลไหนๆอีก เจอกับพวกเราอีกได้แน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครรอพี่เชนใครรอพี่เช
ไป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 ต่อไปต่อ
น หลังพี่เชนเดี๋ยวเจอข้าวเกรียบนะคะ
อ่ะอันนี้
อะไรนะ ป๊อปมาร์ทด้วยข้าวเกรียบป๊อปมาร์ท อ๋อโอเคป๊อปมาร์ทแล้วพี่เชนนะป๊อปมาร์ท5 นาทีเริ่มเลยค่ะมา
ได้ค่ะ
คุณแม่ขา
ตอนนี้ FC พี่เชนคือแบบพี่เชนพี่เชนพี่เชน
มีคาเฟ่ มีคาเฟ่ด้วยค่ะ ไม่รวม หลังจากพบมา ได้ตัวเดียว โอเคได้
สวัสดีค่ะต่อไปเป็นป๊อปมา